สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปันจะมาสอนทำตัวหนังสือลายผ้ามัดย้อมกันนะคะ ในแอป Procreate ค่ะ ซึ่งง่ายมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนเลือกลายสีลายผ้ามัดย้อมของเรานะคะ จะให้เลือกมาประมาณ 3-4 สีนะคะ ของปันเนี่ยก็จะเลือกเป็นสีฟ้าม่วงชมพูเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะมาลงสีกันเลยค่ะ ปันจะเลือกใช้สีฟ้าก่อนเลยนะคะ ลงให้มันเป็นประมาณสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แบบไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เว้นช่วงสีขาวค่ะ แล้วต่อมาปันก็จะลงสีชมพูเลยนะคะ นี่ลงแบบนี้ไปเลย แล้วปันก็จะใช้สีเหลืองต่อเลยนะคะ อย่าลืมเหลือพื้นที่สีขาวไว้ด้วยนะคะทุกคน เสร็จแล้วปันก็จะใช้สีม่วงค่ะ ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องเป๊ะเท่ากันนะคะ มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติ เสร็จแล้วก็เลือกเครื่องมือ adjustment ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือก twirl นะคะ จะ twirl left twirl right ก็ได้ แต่มาเลือก twirl right นะคะ แล้วก็กดไปเลยแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ทุกคนจะหมุนประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ กะเอาได้เลยนะคะ ปันหมุนประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วก็เลือก adjustment ต่อเลยค่ะ แล้วก็เลือก motion blur นะคะ กด layer ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงไปทางขวามือนะคะ ประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วก็เลือก adjustment ต่อเลยนะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือเดิมค่ะ แล้วก็เลือก crystal ค่ะ แล้วก็วนๆ ถูวนๆ ได้เลยนะคะ มันจะทำให้ภาพเนี่ยดูฟุ้งๆ แบบนี้ค่ะ นี่ก็คล้ายๆผ้ามัดย้อมขึ้นมาแล้วเนาะ ใครอยากเพิ่มความหยาบความละเอียดเนี่ยสามารถเพิ่มได้ตรง distortion ตรงที่ปันเพิ่งกดไปได้เลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วปันก็จะเพิ่ม layer ค่ะ แล้วก็เลือกสีขาวนะคะ เพื่อมาแต่งเติมให้มันดูเป็นมัดย้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ป้ายๆไปเลย เราอยากให้เพิ่มสีขาวตรงไหนเราก็ป้ายไปตรงนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเป็นตัวเดิมค่ะ adjustment เครื่องมือนี้แล้วก็ crystal ค่ะ นี่วนๆไปแบบนี้เลยเห็นไหมมันดูเป็นมัดย้อมขึ้นแล้วนะคะ สีขาวมันต้องแทรกๆหน่อยเนาะ แล้วปันก็จะเลือกopacity นะคะ ให้มันจางลง เสร็จแล้วปันก็จะใช้ Smudge Tool เนี่ยมาช่วยในการปัดปาดเขาให้ดูเป็นฟุ้งๆ ธรรมชาติธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เลือกเป็นตัวคริสตัลเหมือนเดิมค่ะ มาวนๆแบบนี้อีก ตัว opacity นะคะ ปันก็เลื่อนไป 100% เท่าเดิมแล้วนะคะ เพราะปันรู้สึกว่ามันจางนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เพิ่มสีขาวไปอีก ปรับแต่งได้ตามใจชอบนะคะ ส่วนอันนี้ปันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ตามที่ตัวเองจะรู้สึกพึงพอใจนะ เครื่องมือมันก็จะวนอยู่แค่นี้นะคะ ตัว adjustment ตัว liquify ตัว motion blur ตัว twirl ตัว crystal นะคะ ถ้าปันอ่านตัวไหนผิดปันขอโทษนะ ปันไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ แต่ปันว่าเดาว่ามันจะต้องอ่านประมาณนี้ ก็ปรับไปวนๆอยู่แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็รวม layer ค่ะ เพื่อเตรียมตัวจะไปทำตัวหนังสือต่อนะคะ การทำตัวหนังสือเนี่ยก็แค่เพิ่ม add tag เข้าไปนะคะ ทุกคนจะพิมพ์เป็นประโยคก็ได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์แค่ตัวหนังสือตัวเดียวก็ได้นะ แต่ว่าปันจะมาพิมพ์เป็นประโยคให้ดูก่อนนะคะ ปันละกันนะคะ ปันแนะนำให้ใช้ตัวฟอนต์เนี่ยที่ค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นลายมัดย้อมที่เราทำเนี่ยได้ชัดเจนสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เลื่อน layer ผ้ามัดย้อมที่เราทำเนี่ย แล้วก็เลือก clipping mask ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วปันก็จะเลื่อนตัวฟอนต์เนี่ยเพื่อที่จะเลื่อนหาตำแหน่งว่าเราอยากได้สีมัดย้อมอยู่ตรงไหนของตัวหนังสือนะคะ ก็สามารถเลื่อนได้เลย เลือกตามใจชอบเลยนะคะ ปันก็จะเลือกประมาณนี้ เสร็จแล้วปันจะมาสาธิตนะคะว่าถ้าเราใช้ฟอนต์ตัวเดียวตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน มันก็จะเห็นลายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ วิธีนี้เนี่ยปันก็จะแนะนำว่าแบบให้พิมพ์ทีละตัวไปเลยนะ แล้วก็แบบ duplicate ลายมัดย้อมของเราเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ใช้กับอีกตัวหนึ่งนะ เลื่อนหาได้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องการตำแหน่งตรงไหน เสร็จแล้ว duplicate ลายค่ะ เอา clipping mask ออกนะคะ แล้วก็รวม layer ค่ะ เสร็จแล้วปันก็จะดึงจัดวางมาไว้ประมาณกึ่งกลางนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวหนังสือเข้าไปค่ะ ปันจะเพิ่มตัว I เข้าไปนะคะ อันนี้ปันไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มันเป็นตัวสีขาวทุกคนอาจจะมองไม่เห็น พอคุมแล้วก็จะมองเห็น เวลาขยายตัวหนังสือเนี่ยอย่าลืมคุมนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็เปิด layer ผ้ามัดย้อมของเราค่ะ แล้วก็ clipping mask แล้วเราก็จะได้ลายตัวหนังสือมาอีกแล้วนะคะ แล้วเราก็เลื่อนตำแหน่งไปว่าเราอยากได้สีตรงไหน ปันจะเลือกสีตรงนี้ละกันค่ะ แล้วก็รวม layer ได้เลยปึ๊บ แล้วเราก็จะได้ตัวหนังสือผ้ามัดย้อมมา2ตัวแล้วค่ะ ลายก็จะชัดขึ้นกว่าแบบเป็นประโยคนะคะ นี่เลย ง่ายๆแค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
และนี่นะคะก็คือผลงานของคลิปนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ ใครอยากให้ปันมาสอนอะไรอีกเนี่ย ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปันด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆออกมา ทุกคนจะได้ไม่พลาดค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ